ช้านิดนึง ใช่ จอดได้เลย
นี่ลงนี้เลยใช่ไหม
เออรอหน่อยได้ปะ
ไม่ผมเข้าบ้านแล้วนะครับผมกล่าววิ่ง
อ๋อโอเค
รอบสุดท้าย
อ้าว อยู่แนวหน้าหน่อยน้ำไหม
หยิบให้หน่อย สวัสดีครับรายงานบรรยากาศหลังจากที่ มีรายงานเข้ามานะครับว่า ตอนนี้มีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผม ยืนอยู่ที่บริเวณถนนกัลยาณไมตรีนะครับตรงนั้นก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งตอนนี้จากการสอบถาม เจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่อธิบายอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือเริ่มมีการจัดเตรียมกำลังนะครับแล้วก็ได้มีการ จัดวาง ระบบเอาไว้โดยที่จะให้เข้าออกตามทางนะครับโดยตอนนี้เนี่ยจุดที่จะให้ออกก็คือบริเวณ แยกสนามชัยนะครับแต่ว่าจุดที่เดินทางให้อนุญาตให้ทุกคนนะครับรวมถึงสื่อมวลชน และ ผู้ชุมนุมออกได้เนี่ย จุดที่ออกเนี่ยคือสนามชัยนะครับแต่ว่าจุดที่ให้เข้าไปเนี่ยเป็นจุดไหนตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจดูนะครับว่าเป็นจุดไหนนะครับ สวัสดีครับพี่ เจ้าหน้าที่ป่ะครับ
ใช่
ตอนนี้เขาบอกว่ามีว่าให้เข้าออกเฉพาะที่ใช่ป่ะครับ
ครับ
แล้วมันเข้าตรงไหนได้นะพี่ เดี๋ยวผมถาม
ครับต้องเดินอ้อมนอกรั้วออกไปด้านนู้นนะครับ
คือตอนนี้คือให้เข้าได้ตรงจุดไหนนะฮะถ้าจะเข้าไป
ตรงไปเนี่ยครับเข้าได้เลย
เดินย้อนฟุตบาทเลยครับระวังรถนะครับเวลาเดินย้อนลงไปเรื่อยๆ
เดินกลับไปพอ พระแม่ธรณีนู่นเลยครับ
ใช่
ฮะ
ครับ
แล้วหมายถึงว่า ตรงนี้เข้าไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เมื่อตอนกลางวันเนี่ยยังให้เข้าได้อยู่
ตอนกลางวันก็ไม่ได้เข้า
ก็ไม่ได้ให้เข้านะครับ
อ่า
ออกอย่างเดียว
นี่เดินตรงนี้ระวังรถนิดนึงนะครับ
ครับ ฮะ
มอไซค์มีมอไซค์
แล้วก็คือเดินเข้าไป ทางนี้แล้วก็ไปเข้าตรงข้างหน้า
ครับตรงโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับ
นั้น อ๋อเข้าตอนนี้คือให้เข้าได้จุดเดียวคือโรงแรมรัตนโกสินทร์
ต้องครับก็จะ
แล้วถ้าเกิด
มีเจ้าหน้าที่สแกนตรง
ผู้ชุมนุมอยากออกมานี่คือออกมาตรงไหนได้ครับ
เส้นทางนี้เขาเดินออกมา
ก็คือออกได้ทุกทาง
เอาเลย
อ๋อโอเคพอดีตรงสนามชัยเขาบอกว่าถ้าจะออกต้องออกที่สนามชัยอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะบางคนว่าให้เดินตรง เดินตรงไปด้านหลังแล้วก็ให้ออกด้าน แต่ตอนนี้เปิดให้ออกทางนี้แล้ว
ฮะ โอเคสรุปก็คือออกได้ทุกทางหรือออกได้สองทางนะพี่ หรือก็ถ้าออกก็ออกได้แหละ
มันก็ต้องอยู่ที่
แต่เส้นเนี้ยตอนเดินออกอะออกได้
ออกได้
อ่าโอเค
มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ
แต่เข้าอะเขาจะเข้า
ครับ ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับระวังรถนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 02.00 นนะครับจากการสอบถามก็คือ เข้าได้ทางเดียวนะครับก็คือบริเวณ โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ ขณะนี้เรากำลังรายงานจากที่ บริเวณหน้ากระทรวงมหาดไทยนะครับเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปนะครับ อาจจะช้านิดหน่อยนะครับก็ดูบรรยากาศโดยรอบฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับช่วงเวลาประมาณ 02.00 น.นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะส่วนมากจะเป็นสารวัตรทหารนะครับ
สไลด์ได้เลย
ข้อที่สี่ พี่น้อง เขาไม่ได้อาบน้ำเขาไปดูแลรถห้องน้ำพี่น้องไม่ต้องไปไหน ทำวันสองวันเลย ข้อที่สี่ คุณถ้าใครสามารถ ผ้าขาวมาเขียนได้ช่วยเขียนป้ายผ้าเขียนประจาน ความชั่วร้ายของเผด็จการและศักดินาแขวนไว้ที่ไหนก็ได้ตามที่ชุมชน แขวนไว้ตลาดนัดก็ได้ทำได้ไม่ได้ ข้อที่ห้าคุณเห็นขบวนรถ อยู่ที่ไหนที่เป็นการปิดถนนคุณไม่ต้องกลัวบีบแตรไล่มัน ข้อที่หก ผมไม่ทราบ ว่าพี่น้องในที่นี้มาจากจังหวัดไหนบ้าง แต่ถ้าประยุทธ์หรือคนของมันหรือนายของมันไปที่ไหน
ครับคุณผู้ชมครับ พาเดินมาจากบริเวณสนามชัยนะครับมาถึงที่บริเวณ
จังหวัดท่านไม่ต้อนรับเผด็จการ
ของสนามหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ ตามที่เจ้าหน้าที่บอกมาเนี่ยก็คือบอกว่า จุดที่สามารถอนุญาตให้ประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนเดินทางเข้าออกได้เนี่ยก็คือที่บริเวณ โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งตรงนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แล้วก็จากการสอบถามเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ภาพบรรยากาศที่เห็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายกองร้อยนะครับมีการ สลับสับเปลี่ยนเนี่ย ก็เป็นไปตามกะเวลานะครับคือช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง แต่ว่าตอนนี้กำลังจะพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ชุมนุมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่ ตามรายงานบอกนะครับว่ายังเป็นจุดเดียวที่อนุญาตให้ ประชาชนเข้ามาร่วมชุมนุมได้นะครับ แล้วเวทีก็ยังคงมีการปราศัยอยู่นะครับ
ไหนๆ13ก็เป็นวันหยุด14 ตุลาท่านลาพักร้อนไปไหนก็ได้แต่อย่าไปทำงานเอาให้ประยุทธ์มันรู้ซะบ้างว่าถ้าเราหยุดงานพร้อมกันประเทศทำอะไรไม่ได้ประยุทธ์ทำงานอะไรไม่มีคนทำงานให้ดูสิมันจะเป็นรัฐบาลต่อไปได้หรือไม่ และสุดท้ายข้อสุดท้ายที่ผมขอเชิญชวนให้พี่น้องมาร่วมกันทำอย่างนี้ครับ นั่นก็คือขอสไลด์หน่อย ทุกหัวข้าว งานแต่ธนาคาร SCB เพราะอะไร ท่านรู้หรือไม่ ถ้ามีใครในที่นี้ ใช้ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วธนาคารได้กำไร ทุกๆ100 บาท มันจะเข้ากระเป๋าตังค์ของพระบาทสมเด็จพระวชิราลงกรณ์33 บาทของเขาลูกเป็นลูกรายใหญ่ ถ้าท่านใช้ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นแสดงว่าท่านกำลังเติมเงินให้เขาไปอยู่เยอรมัน แสดงว่า ท่านกำลังเติมเงินไปซื้อกระสุนปืน ให้จักรภพภูริเดชอุ้มฆ่าใครต่อใครสนับสนุนตัวผมด้วยในอนาคต ดังนั้น ใครใช้บัญชีธนาคาร SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ไปปิดบัญชีโอนเงินออกให้
นี่คือบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับก็เป็น จุดเดียวที่ตอนนี้เนี่ยอนุญาตให้เดินทางเข้าไปได้นะครับ สำหรับผู้ชุมนุมแล้วก็ สื่อมวลชนนะครับโดยขณะนี้เวลา 02.00 นนะครับก็ยังคงมีการปราศัยอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เริ่มมีการ เตรียมตัววางแผนนะครับเพราะว่าแกนนำนั้นก็ชี้แจงเอาไว้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนไหวในช่วงเช้านะครับช่วงเวลาประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงเช้า ตอนนี้เนี่ยก็เหลือประมาณเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับก่อนจะถึงช่วง 6 โมงเช้า นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับตรงบริเวณ ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ และนี่คือรายงานในช่วง 2 นาฬิกาตรงนะครับทีมข่าว workpointTODAY จะเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่บริเวณพื้นที่ชุมนุมนะครับ กำหนดเนี่ยพรุ่งนี้แกนนำนะครับบอกเอาไว้ว่าช่วง 6 โมงเช้าจะมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นน่าจะมีกิจกรรมไปจนถึงช่วงเที่ยงนะครับเราก็จะเกาะติดรายงานสถานการณ์โดยรอบตรงนี้ไปตลอดนะครับแต่ว่าในช่วงค่ำคืนนี้ถ้าเกิดว่ามี สถานการณ์อะไรเป็นพิเศษเนี่ยเราก็พร้อมที่จะรายงานสดนะครับติดตามได้ที่ workpointTODAY ครับ